สหรัฐอเมริกาปรากฏว่าต้องยกเลิกนะครับคำสั่งที่เว้นระยะห่างทางสังคมและไม่สวมหน้ากาก กลับมาใช้มาตรการเดิมนะครับและตอนนี้ถึงแม้ว่าจะมีการฉีดวัคซีนไปแล้วถึง60%สหรัฐอเมริกายังมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 เกิดขึ้นโดยเฉพาะสายพันธุ์เดลต้าทำไมสหรัฐอเมริกามีการติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้ามากขึ้นโดยส่วนใหญ่ผู้ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าเกิดจากผู้ที่ยังไม่ได้มีการฉีดวัคซีนโดยส่วนใหญ่นะครับและที่สำคัญก็คือว่าคนที่ฉีดวัคซีนไปในกลุ่มแรกๆที่ไม่ได้มีการป้องกันสายพันธุ์เดลต้าเพราะไม่มี นะครับ วัคซีนตัวใหม่ที่ชื่อว่า mRNA นะครับซึ่งปัจจุบันวัคซีนที่ดีที่สุดในการป้องกันโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าและสายพันธุ์ที่กำลังเกิดการกลายพันธุ์ตอนนี้กลับกลายเป็นวัคซีนของสหรัฐอเมริกาที่ชื่อว่า Johnson & Johnson สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศสถานการณ์โควิด -19 ทั่วโลกกำลังเข้าสู่วิกฤตนะครับในขณะเดียวกันหลายประเทศกำลังเกิดการชุมนุมประท้วงเกิดขึ้น เริ่มต้นที่ปักกิ่งก็เดือดนะสหรัฐอเมริกามีการคว่ำบาตรเจ้าที่จีนเพิ่มอีก7คนเตือนความเสี่ยงทำธุรกิจในฮ่องกง สำนักงานผู้แทนประเทศจีนนะครับประจำฮ่องกงออกแถลงการประณามสหรัฐอเมริกากรณีสั่งคว่ำบาตรเจ้าที่จีน7คนและยังอัปเดตคำแนะนำเกี่ยวกับความเสี่ยงและข้อ พิจารณาในการดำเนินธุรกิจในฮ่องกงนะครับตั้งแต่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งฝ่ายจีนเห็นว่าเป็นพฤติกรรม ข่มเหงรังแกหยาบคายอย่างยิ่งไร้เหตุผลอย่างยิ่งและแฝงไปด้วยเจตนาอันชั่วร้าย นะครับในขณะที่โตเกียวโอลิมปิกชักวุ่นหลังจากนักกีฬาเริ่มติดโควิด -19 1 คนปรากฏว่าคณะกรรมการ IOC รวมกับนักกีฬาอีก 4 คนติดโควิด -19 แล้วนักกีฬายกน้ำหนักนะครับยูกันดาล่องหนนะรับอยากอยู่ยาวในญี่ปุ่น นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่กับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่านักกีฬาโควิด -19 ล่าสุดกลายเป็นคนที่ 4 นะครับ สุดอื้ออึงพบสมาชิกคณะกรรมการโอลิมปิกสากลจากเกาหลีใต้มีผลติดโควิด -19 กลายเป็นบวกระหว่าง เข้าประเทศขณะที่นักกีฬายกน้ำหนัก ยูกันดาที่หายตัวลึกลับในโอซาก้าตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคมล่าสุดพบตัวแล้วยอมรับอยากพักอาศัยอยู่ในญี่ปุ่น ประธานของ IOC อ้อนวอนชาวญี่ปุ่นให้ความร่วมมือต้อนรับนักกีฬาจากทั่วโลกยอมรับกระแสการต่อต้านอย่างแรงนะครับในประเทศซึ่งญี่ปุ่นยังคงเดินหน้าการจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนะครับไม่สนกรณีการแพร่ระบาดโควิด -19 ที่กำลังหนักขึ้น อิสราเอลนะครับมีการบ่นประสิทธิภาพวัคซีนของไฟเซอร์สู้สายพันธุ์เดลต้าไม่เป็นดังหวังนะครับยกเลิกนะครับโควิดคืนชีพใน UK และ US นะครับวัคซีนโควิด -19 ของไฟเซอร์ BioNTech นะครับยามสู้กับตัวกลายพันธุ์เดลต้าอ่อนกว่าที่สาธารณสุขของอิสราเอลคาดหมายไว้ นะครับเดลิเมอ้างอิงรายงานจากสื่อมวลชนอิสราเอลนะครับตั้งแต่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยนอกเหนือจากชุดข้อมูลภายในประเทศแล้วนะครับนายกรัฐมนตรีอิสราเอลยังหยิบยกตัวอย่างสหราชอาณาจักร และสหรัฐแสดงความกังวลเกี่ยวกับประสิทธิภาพของวัคซีนในการรับมือตัวกลายพันธุ์นะครับโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ตัวดังกล่าวที่พบครั้งแรกในอินเดียหรือสายพันธุ์เดลต้า นะครับในขณะที่รอยเตอร์นะครับก็ชี้ มูลนะครับค่าตลาดนะครับชี้มูลค่าการตลาดของ เครือ ธนบุรีเอสแคลร์กรุ๊ปนะครับพุ่งสูงขึ้น 1.5 พันล้านบาทหลังหมอบุญอ้างดีลกับไฟเซอร์ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าความเคลื่อนไหวของ เครือ ธนบุรี เฮลท์แคร์กรุ๊ปนะครับที่ยืนยันมีข้อตกลงซื้อวัคซีนโควิดของไฟเซอร์และไบโอเอ็นเทคตามคำอ้างของนายแพทย์บุญวนาสินประธานกรรมการนะครับตั้งแต่วันศุกร์ที่ 16 กรกฎาคม ช่วยให้หุ้นของเครือธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปดีดตัวขึ้นและมีมูลค่าด้านการตลาดเพิ่มขึ้นกว่า 1,500 ล้านบาท แม้บริษัทยาทั้งสองแห่งยืนกรานปฏิเสธก็ตาม นะครับข้อมูลของสำนักข่าวรอยเตอร์อ้างว่าธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปของเขานะครับอาณาจักร แพทย์เอกชนซึ่งยังมีมูลค่า 800 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 26,200 ล้านบาท ใกล้บรรลุข้อตกลงเรื่องของวัคซีนโควิด -19 นะครับของไฟเซอร์และ BioNTech จำนวน 20 ล้านโดส สำหรับนำเข้าประเทศไทย <coughs> แต่ว่ามันถูกทั้งสองประเทศถูกทั้งสองบริษัทปฏิเสธอย่างรวดเร็วนะครับหลังจากที่องค์การเภสัชยื่นฟ้องหมอบุญในข้อหาหมิ่นประมาทรอยเตอร์รายงานว่า เครือธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปนะครับยืนยันข้อตกลงซื้อวัคซีนโควิด -19 นะครับจริงเครือธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปได้มีการ ซื้อ วัคซีนจริงโดยปัจจุบันอยู่ระหว่างการดำเนินการเอกสารตัวแทนจำหน่ายในต่างประเทศในส่วนระยะเวลาที่มีการชัดเจนและว่าแจ้งให้ทราบอีกครั้ง เนื่องจากยังมีการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับบริษัทระบุนะฮะในถ้อยแถลงนี้รอยเตอร์ระบุว่านะครับนายแพทย์บุญถึงขั้นบอกกับสื่อมวลชนท้องถิ่นว่าจะมีการลงนามข้อตกลงในวันที่ 16 แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ไม่มีปรากฏการณ์หลักฐานข้อตกลงใดๆที่เกิดขึ้นแต่กลับทำให้หุ้นนะครับของบริษัทเขาปิดตัวที่ 1.59% หลังจากที่ช่วงหนึ่งทะยานขึ้นไปถึง 4% รอยเตอร์ระบุว่าไม่ชัดเจน ว่าหมอบุญไม่จริงใจนะครับเป็นเหยื่อกลโกงหรือเป็นไปตามคำกล่าวอ้างของเขาที่ว่าเป็นกระบวนการ ต่างๆนะดำเนินมาในเวลานานนะครับเพื่อกลายปัญหาการขาดแคลน วัคซีนของเขานะครับซึ่งก็สรุปแล้วก็คือว่ายังไม่มีแล้วก็ทำให้หุ้นเขาสูงขึ้น ในขณะที่ภาพฝังร่างหนูน้อยวัย 8 เดือนเหยื่อโควิด -19 อายุน้อยที่สุดของมาเลเซีย <coughs> นะครับผู้คน บนสื่อสังคมออนไลน์ของมาเลเซียถึงกับใจสลายเมื่อหน่วยงานแห่งหนึ่งของรัฐมีการแพร่ภาพข่าวสุดเศร้าหนูน้อยวัย 8 เดือนกลายเป็นบุคคลอายุน้อยที่สุดในมาเลเซียซึ่งมีการแพร่ระบาดโควิด -19 มาเลเซียมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายวัน 11,000 รายเป็นครั้งแรก ตั้งแต่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับผู้คนบนสื่อสังคมออนไลน์ยังช็อกขึ้นไปอีกเมื่อหน่วยงานของรัฐนะครับเผยแพร่ข่าวใจสลายเกี่ยวกับการเสียชีวิตของหนูน้อยวัย 8 เดือน นะครับซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ตอนนี้มาเลเซียก็อยู่ในสถานการณ์ที่จัดว่าหนัก ในขณะที่เตือนรัฐบาลของอังกฤษเลิกล็อกดาวน์โควิดไม่อยู่ในพื้นฐานของวิทยาศาสตร์ชี้เทียบเท่าเจตนาฆ่าประชาชน แผนของสหราชอาณาจักรยกเลิกข้อจำกัดโควิด -19 เกือบทั้งหมดนะครับเป็นการตัดสินใจที่ขาดความยั้งคิดและไม่อยู่บนพื้นฐานของวิทยาศาสตร์จากคำเตือนของผู้เชี่ยวชาญระหว่างประเทศ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็ระบุว่ามันเทียบเท่ากับการฆ่าคนโดยไตร่ตรองไว้ก่อน นายกรัฐมนตรีบอริส จอห์นสันระบุในสัปดาห์ที่ผ่านมาว่ามีความเป็นไปได้สูงที่สถานการณ์ จะเลวร้ายในสัปดาห์ใหม่นะครับ ไวรัสโควิดสายพันธุ์ใหม่ได้จบลงในขณะที่เขาเดินหน้าเปิดเศรษฐกิจตั้งแต่ 19 กรกฎาคม แม้การแพร่ระบาดตัวเลขกลายพันธุ์เดลต้ากำลังหลุดจากการควบคุม จอห์นสันบอกว่าสหราชอาณาจักรกำลังจะมาเปิดเศรษฐกิจได้อีกครั้งเพราะว่าเวลานี้ประชากรวัยผู้ใหญ่ราว2 ใน 3 ฉีดวัคซีนครบถ้วนแล้วแต่หัวหน้าการแพทย์ของอังกฤษเตือนว่าอัตราการติดเชื้ออยู่ในเส้นทางของการไต่ขึ้นแตะระดับน่ากลัวอย่างมาก ส่วนบรรดานักวิทยาศาสตร์ระหว่างประเทศรายอื่นในนั้นก็รวมถึงที่ปรึกษาของรัฐบาลชาติอื่นๆต่างใช้คำพูดที่เดือดต่อนโยบายของบอริสจอนสันนะครับ ซึ่งก็ไม่เห็นด้วยนะครับหลังการประชุมฉุกเฉินเหล่าผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับของสหราชอาณาจักรก็บอกว่าที่ผมเขียนแบบนี้ผมเชื่อว่า นะครับยุทธศาสตร์คุ้มกันหมู่คือ ฆาตกรรมอย่างร้ายแรงวิลเลียมฮาเซลไทนะครับนักวิทยาศาสตร์ ชาวสหรัฐอเมริการะบุเช่นนั้นซึ่งเป็นสิ่งที่อังกฤษกำลังเผชิญปัญหาและเขาจะเริ่มต้น นะครับการปลดล็อกนะครับทุกอย่างที่เกิดขึ้นในขณะที่ฝรั่งเศสปรากฏว่าประชาชนนับแสนชุมนุมทั่วประเทศฝรั่งเศสประท้วงแผนบังคับแสดงใบรับรองโควิด -19 ก่อนเข้าพื้นที่สาธารณะ ประชาชนกว่า 100,000 คนเดินขบวนไปทั่วฝรั่งเศสตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคมเพื่อประท้วงแผนของประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครอง ที่บังคับเจ้าที่สาธารณสุขฉีดวัคซีนโควิด -19 และกำหนดให้ต้องมีใบรับรองแพทย์นะครับ ในการรับรองปลอดเชื้อนะครับโควิด -19 ก่อนเข้าสถานที่ต่างๆนะครับแม้กระทั่งร้านอาหารและก็โรงภาพยนตร์เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามาครองได้มีการแถลงนะครับ สำหรับการต่อสู้กับการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วของโควิด -19 ซึ่งพวกผู้ชุมนุมระบุว่าเป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพในการเลือก ขอบุคคลไม่ประสงค์ฉีดวัคซีนนะครับ มหาดไทยระบุว่าการเดินขบวนเกิดขึ้น 137 จุดทั่วประเทศรวมแล้วประชาชนเข้า ร่วมเกือบ 114,000 คนในนั้น 18,000 คนเข้าร่วมชุมนุมที่กรุงปารีสนะครับมาตรการดังกล่าวจุดชนวนการประท้วงขนาดเล็กกว่านะครับตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์ที่แล้วบีบให้ตำรวจต้องใช้แก๊สน้ำตาและสลายการชุมนุม นะครับทุกคนมีอธิปไตยเหนือร่างกายของตนเองประธานาธิบดีแห่ง สาธารณรัฐไม่ปฏิเสธการตัดสินใจเกี่ยวกับสุขภาพของฉันผู้ประท้วงรายหนึ่งนะฮะได้กล่าวในกรุงปารีสซึ่งตอนนี้กำลังเกิดความวุ่นวายทางการเมืองเกิดขึ้นในขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของอังกฤษติดเชื้อโควิด -19 แต่อาการเบาลงเนื่องจาก ฉีดวัคซีนนั้นครบแล้วนะครับ ซาจิสจาวัตรัฐมนตรีสาธารณสุขแห่งสหราชอาณาจักรนะครับติดเชื้อโควิด -19 ตนเองมีผล ตรวจโควิด -19 เป็นบวกแต่ระบุมีอาการแค่เล็กน้อยพร้อมรู้สึกขอบคุณที่ได้รับวัคซีนป้องกันโควิด -19 ไว้ครบ 2 โดสแล้วนะครับเขาดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขได้ 3 สัปดาห์ หนุนหลังแผนของประธานาธิบดีบอริสจอนสันยกเลิกทุกข้อจำกัดที่เหลืออยู่นะครับแม้สหราชอาณาจักรกำลังเผชิญกับเคสผู้ติดเชื้อโควิด -19 พุ่งอย่างมาก มีอัตราต้นตอมาจากการแพร่ระบาดสายพันธุ์เดลต้าที่กระจายไปได้ง่าย นะครับปัจจุบันสหราชอาณาจักรมีผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 มากที่สุดเป็นอันดับ 7 ของโลกฉีดวัคซีนให้กับประชากรส่วนใหญ่ไปแล้ว 2 ใน 3 แต่ยังไม่ได้เริ่มฉีดวัคซีนให้แก่เยาวชนนักวิทยาศาสตร์บางส่วนเตือนว่าแผนกลับมาเปิดเศรษฐกิจอังกฤษนั้นอันตรายเนื่องจากมีผู้คนจำนวนมาก นะครับไม่ได้ฉีดวัคซีนจากข้อเท็จจริง ที่ว่าวัคซีนไม่ได้ผลนะครับถึง 100% นะครับนี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในอังกฤษ ในเชิงงานวิเคราะห์ นะครับเราคงเห็นว่าอังกฤษตอนนี้กำลังที่ผมทำคลิปเนี่ยเป็นวันที่เริ่มต้นนะครับการยกเลิกทุกมาตรการในอังกฤษ ในสหรัฐอเมริกาตอนนี้มาตรการที่ถูกยกเลิกทั้งหมดกลับมาใช้อีกครั้ง นะครับโดยเฉพาะการเว้นระยะห่างทางสังคมการสวมหน้ากาก ถูกนำมาประกาศใช้อย่างเป็นทางการหลังจากที่สหรัฐอเมริกามีผู้ติดเชื้อโควิด -19 พุ่งสูงขึ้นถึง70%ยอดตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในสหรัฐอเมริกามากกว่า 24,000 คนการเสียชีวิตนะครับตอนนี้ก็ทะลุถึง 6 ล้านคนขอไป 600,000 คนเข้าไปแล้วนะครับตัวเลขโดยรวมผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะครับทั่วโลกมากกว่า 179 ล้านคน ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากนะฮะและเสียชีวิตตอนนี้ทะลุ 4 ล้านคนเข้าไปแล้วอันดับ 1 ยังคงเป็นสหรัฐอเมริกาอันดับ 2 กลายเป็นอินเดียและก็อันดับ 3 กลายเป็นชิลีบราซิลไล่ลงมาเป็นอังกฤษ ตามลำดับนะครับสถานการณ์โดยภาพรวมขณะนี้ทั่วโลกนะครับเรื่องของการผ่อนปรนนะครับเรื่องของการจัดกีฬานะครับในญี่ปุ่นยังคงเป็นปัญหาสถานการณ์โควิด -19 ระลอกใหม่โดยเฉพาะสายพันธุ์เดลต้าและสายพันธุ์แอฟริกากำลังแพร่ระบาดอย่างหนักและมีสายพันธุ์ใหม่ๆกำลังเกิดขึ้น โดยเฉพาะสายพันธุ์ซิกาหรือสายพันธุ์อินเดีย 2 กำลังแพร่ระบาดในอินเดีย นะครับในขณะที่สายพันธุ์ชิลีก็กำลังเกิดการแพร่ระบาดเกิดขึ้นปัจจุบันมีสายพันธุ์ที่เกิดการแปรตัวเกิดขึ้นแล้วอย่างน้อย 12 สายพันธุ์ที่มีการระบาดทั่วโลกนะครับมาตรการที่ถูกผ่อนปรนตอนนี้กลับกลายเป็นสิ่งที่ผิดพลาดของสหภาพยุโรป ในมาตรการที่ผ่อนปรนนะครับหรือยกเลิกทุกๆมาตรการเพื่อเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจปกตินะครับที่เริ่มต้นโดยสหรัฐอเมริกาแล้วก็ตามมาด้วยนะครับสิงคโปร์แล้วก็ตามมาด้วยอังกฤษนั้นนะครับปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาปรากฏว่าต้องยกเลิก นะครับคำสั่งที่เว้นระยะห่างทางสังคมและไม่สวมหน้ากาก กลับมาใช้มาตรการเดิมนะครับและตอนนี้ถึงแม้ว่าจะ มีการฉีดวัคซีนไปแล้วถึง60%สหรัฐอเมริกายังมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 เกิดขึ้นโดยเฉพาะสายพันธุ์เดลต้าทำไมสหรัฐอเมริกามีการติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้ามากขึ้นโดยส่วนใหญ่ผู้ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าเกิดจากผู้ที่ยังไม่ได้มีการฉีดวัคซีนโดยส่วนใหญ่นะครับและที่สำคัญก็คือว่าคนที่ฉีดวัคซีนไปในกลุ่มแรกๆที่ไม่ได้มีการป้องกันสายพันธุ์เดลต้าเพราะไม่มี นะครับ วัคซีนตัวใหม่ที่ชื่อว่า mRNA นะครับซึ่งปัจจุบันวัคซีนที่ดีที่สุดในการป้องกันโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าและสายพันธุ์ที่กำลังเกิดการกลายพันธุ์ตอนนี้กลับกลายเป็นวัคซีนของสหรัฐอเมริกาที่ชื่อว่า Johnson & Johnson ที่ลงนามโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ในการผลิตร่วมกันจากบริษัทแป้งนะครับเป็นบริษัทที่ผลิตวัคซีนโควิด -19 นะครับซึ่งปัจจุบันถูกจำหน่ายและแจกจ่ายไปทั่วโลก นะครับในเรื่องของสิงคโปร์ตอนนี้ยังคงเกิดการแพร่ระบาดเป็นกลุ่มก้อนขนาดใหญ่ฮะ มีคนในเรือสำราญกว่า 3,000 คนถูกกักในขณะที่ คาราโอเกะ นะครับในสิงคโปร์ก็เกิดการแพร่ระบาดเป็นคลัสเตอร์ ตอนนี้สิงคโปร์หลังจากเลิกมาตรการดังกล่าวกลับประสบกับความล้มเหลวแต่ยังไม่ได้มีการยกเลิกมาตรการเพราะเริ่มเข้าสู่กระบวนการเริ่มต้น อังกฤษเริ่มต้นแล้วอย่างเป็นทางการแต่การเริ่มต้นดังกล่าวอังกฤษยังคงเป็นประเทศอันดับ 7 ของโลกที่มีการแพร่ระบาดโควิด -19 นะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองหลักคิดนี้ประเทศไทยนำมาใช้ นะครับหลังจากที่หมอนะครับและฝ่ายความมั่นคงไปให้คำแนะนำกับรัฐบาลจึงเป็นที่มาของการแพร่ระบาดครั้งใหญ่เกิดขึ้นในประเทศไทยมาตรการการเปิดประเทศนะครับมาตรการวัคซีนนะครับเขาเรียกว่าพาสปอร์ตวัคซีนเป็นมาตรการที่ถูกนำมาใช้ในประเทศไทยนะครับสุดท้ายสิ่งที่ตามมาก็เป็นอย่างที่เห็นนะการทำ new high อย่างไม่สิ้นสุด 3 เดือนก่อนที่จะมีการล็อกดาวน์และมีการเคอร์ฟิวเกิดจากการใช้หลักคิดของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่มองว่าโควิด -19 จะเป็นสายพันธุ์ปกติ นะครับเป็นไข้หวัดปกติ เป็นโรคท้องถิ่น นะครับแล้วก็จะเปิดเศรษฐกิจตามปกติให้ได้จากหลักคิดที่ผิดพลาดครั้งนั้นของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ส่งผลทำให้มีคนติดเชื้อโควิด -19 แล้วเสียชีวิตไปมากกว่า 600,000 คนนะครับในสหรัฐอเมริกามากกว่าสงครามโลกครั้งที่2ด้วยซ้ำไปที่สหรัฐอเมริกาส่งอเมริกันชนไปทำสงคราม นะครับในประเทศไทยตอนนี้ในขณะที่ทำคลิปการแพร่ระบาดโควิด -19 ยังคงพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะหลักคิดที่ผิดไปใช้หลักคิดของสหรัฐอเมริกานำมาใช้ในประเทศไทยตอนนี้ก็เริ่มมีการปรับหลักคิดกลับมาใช้หลักคิดของประเทศไทยซึ่งองค์การอนามัยโลก นะครับได้มีการให้คำแนะนำว่าให้ใช้หลักคิดของประเทศไทยเป็นหลักในการแก้ไขปัญหาในสถานการณ์วิกฤตและมีการทำสารคดีตอนนี้รัฐบาลไทยกำลังกลับมาใช้หลักคิดของประเทศไทยในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์วิกฤต อย่างไรก็ดีฮะตอนนี้ในประเทศพม่า นะครับออกซิเจนนั้นไม่เพียงพอนะครับล่าสุดนะครับพม่ามีการตรวจสอบคนติดเชื้อโควิด -19 มากกว่า 4,000 คนเท่าที่ตรวจสอบได้ นะครับการเสียชีวิตยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ออกซิเจนไม่เพียงพอที่จะทำการจำหน่ายและก็มอบให้กับคนป่วยพม่ากำลังเข้าสู่สถานการณ์วิกฤตลาวก็เช่นกันเวียดนามก็เช่นกัน ทุกอย่างกำลังกลับเข้าสู่สถานการณ์ที่เลวร้ายนะครับหลังจากเกิดการแพร่ระบาดสายพันธุ์เดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดียเริ่มต้นในอินเดียนะครับหลังจากอินเดียนั้นได้มีการผลิตวัคซีนนะครับของบริษัทพาราตานะครับเพื่อเร่งขายวัคซีนแข่งขันกับประเทศมหาอำนาจโควิด -19 จึงระบาดอย่างหนักในอินเดียและวัคซีนที่สามารถรักษาได้นะครับมีเพียงสหรัฐอเมริกาเท่านั้นที่สามารถรักษาสายพันธุ์ของเดลต้าได้ก็คือ Johnson & Johnson นะครับตอนนี้ก็พูดถึงไฟเซอร์กันมากซึ่งต้องฉีด2เข็มแต่ความจริงแล้ววัคซีนที่ดีที่สุดคือวัคซีนของ Johnson & Johnson นั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
วันที่ในชีวิต นั้นมีแต่คืนไร้ดาว เมื่อมองด้วยใจปวดร้าว เห็นมีแต่ความมืดมน พรหมลิขิตขีดซ้ำเคราะห์กรรมกระหน่ำต้องจำทุกทน ทุกอย่างมันดูสับสน ต่างเป็นคนไม่มีความหวัง
เหมือนทุกวันเป็นวันสุดท้าย ชีวิตไม่มีความหมาย ทนอยู่กับลมหายใจ ที่มันไร้ค่า ขอแค่เพียงโอกาสสักครั้ง ต่อเติมพลังให้แสงนำไป แม้เป็นโอกาสสุดท้ายฉันก็ยังหวัง รอแสง แสงแห่งความหวังสักครั้ง ถ้ายังมีลมหายใจ อยู่ไหน ต่อยไกลสุดไกลเท่าไร จะอยากเพียงใดต้องไป ตราบที่ยังมีลมหายใจ ยังมีหวัง
วันที่ในชีวิต นั้นมีแต่คืนไร้ดาว เมื่อมองด้วยใจปวดร้าว เห็นมีแต่ความมืดมน พรหมลิขิตคิดซ้ำ เคราะห์กรรมกระหน่ำต้องจำทุกทน ทุกอย่างมันดูสับสน ดังเป็นคนไม่มีความหวัง
เหมือนต้องอยู่เป็นวันสุดท้าย ชีวิตไม่มีความหมาย ทนอยู่กับลมหายใจที่มันไร้ค่า ขอแค่เพียงโอกาสสักครั้ง ต่อเติมพลังให้แสงนำไป แม้เป็นโอกาสสุดท้ายฉันก็ยังหวัง รอแสง แสงแห่งความหวังสักครั้ง ถ้ายังมีลมหายใจ อยู่ไหน ต่อยไกลสุดไกลเท่าไร จะอยากเพียงไรต้องไป ตราบที่ยังมีลมหายใจ รอแสง แสงแห่งความหวังสักครั้ง ถ้ายังมีลมหายใจ อยู่ไหน ต่อยไกลสุดไกลแสนไกล จะอยากเพียงไรต้องไป ตราบที่ยังมีลมหายใจ ยังมีหวัง